ครับ เสียงคือคนขาดน้ำ กินน้ำบ่พอเนาะครับเนาะ กบนี่เท่าที่ดูนี่ อาหารกินบ่เบิดนี่ เอาตุนไว้ให้นี่บ่กินครับผมนี่ อาหารเก่าที่เหลือบนไอ้เฮ็ดลานไว้ให้เพิ่นนี่ บ่ค่อยกินนะ บ่กิน แต่ถ้าโยนลงใหม่ๆ นี่กิน ก็เลยเดี๋ยวสิไปไล่ออก เพื่อเอาลงไปในน้ำให้ปลากิน เพราะว่าปลามันเก็บกินเบิดทุกอย่างอยู่แล้ว คือยังบ่ทันปิดนะครับ ยังไม่ปิด สี่มุมนี่ยังบ่ทันปิด เพราะว่าหญ้ามันอาจจะมีเฉา มีอันนี้แน่ น้ำมันอาจจะบ่สดชื่นครับผม ถ้าแม่นรอฝนตกอีกจักหน่อย ไล่น้ำจักรอบหนึ่งก็อาจสิปล่อยนี่ กินดงกินดินเพิ่นก็กินไปแล้ว เฮ็ดไปแล้วนี่ นั่นนะ เฮ็ดไปทั่วทีปเนาะ กินถืกหยังก็หย่ำไปทั่วทีปก็ได้ <laughs> คุณนายก็ทำสวนครับผม รอบๆ สวนนี่เพิ่นก็เป็นคนปลูก มีท่าน้ำ ท่าลอยกระทงกับท่าออกพรรษา ทำไว้เป็นความสุข เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับ ถ้ามันฮ้อนมันเมื่อยก็พักผ่อน เดี๋ยวสิไปไล่อันนี้ลง ไล่อาหารเก่าลง แล้วก็เฮ็ดอันนี้ให้เพิ่นใหม่จักหน่อย กบนี่บ่กินอาหารซ้ำปานใดเด้ บ่แม่นอันนี้สิกินทั่วทีปปานใดเด้ครับ นี่แหละครับผม กำลังเปล่งน้ำลงมา มันก็สามารถเปล่งได้หลายกว่านั้นอีกครับผม เพราะว่ามันยังสูงอยู่ ระดับน้ำยังสูงกว่ากัน น่าจะพู้นแหล้ว 40-50 เซนพู้นแหล้วครับ แต่ว่าปล่อยเบาๆ พอ ปล่อยลงมาสักหน่อยเพื่อให้น้ำใหม่ดันน้ำเก่าตรงนี้ออกไป เพราะว่าฝนบ่ตก ฝนบ่ตกครับผม เนี่ย อาหารเพิ่นก็บ่ค่อย บนนี่เพิ่นบ่กินเด้ เดี๋ยวต้องกวาดออก กวาดลงไป กวาดลงไปให้ปลากิน ก็แบ่งปันกัน กบบ่กินก็ไล่ลงไปให้ปลากินครับผม แล้วก็อันนี้ให้เพิ่นใหม่เนาะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนิดนึงว่า สิไล่อันนี้ลงไป ขออนุญาตเด้อครับเด้อ มันก็แนมบ่ค่อยเห็นปานใด แดดมันแฮงขนาด เอา อย่าพาล้มเด้อล่ะ อย่าพากล้องล้มเด้อ เอา เห็นแหน่บ่เห็นแหน่เนาะครับเนาะโอ้ย ก็สิเสี่ยงไปหน่อยเด้ <laughs> เอามุมนี้มุมนี้เอามุมนี้ก็ได้เอามุมนี้ มุมนี้ก็ได้เอา ถ้าไม่ได้ก็ค่อยตัดออกไป เห็นน้ำเห่าเสือเลยเดี๋ยวนี้ ไป ลงไปให้ปลากิน ไปลงให้ปลากิน มีแต่ผู้ชายครับผม เนื้อหลายแล้วตัวนี่เนื้อเริ่มแน่นอยู่ตัวนี้ เนื้อเริ่มหลายแล้ว นี่สวยๆครับผม ผู้ใหญ่แล้วใหญ่กันเบิดแล้วบัดนี้ใหญ่เป็นหนุ่มกันเบิดแล้วไป กำลังระบายน้ำใหม่ลงมา ต้องเฮ็ดอันนี้ให้เพิ่น ดินเก่าๆเพิ่นก็บ่มักขึ้นมาอยู่กันเด้ เฮ็ดต้องเฮ็ดระวัง ต้องระวังเดี๋ยวโดน จอบ ใส่บักจกแทบบ่ได้เลยครับนี่ จะไปซับถือเพิ่น แม่นเบิดผู้ชายเบิดครับ ใหญ่แท้ โอ้ เบิ่ง กินหลายแฮงเพิ่นนี่ <laughs> โอ้ บักใหญ่หนึ่ง โอ้ ยังหาสาวๆ ไม่เจอเลย นี่แหละครับผม การเป็นอยู่เนาะ แผ่นกระเบื้องก็นี่แหละ เอาเตรียมพร้อมที่จะทำแล้ว แต่ว่าบ่เป็นหยัง เพราะว่าเนี่ย น้ำมันยังบ่ทันลงโตครับ มันคงบ่ลงโตหรอก ถ้าฝนบ่ตกมันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ ต้องไล่น้ำอันนี้ลงมา น้ำข้างบนมันใสนะครับ นี่เห็นไหม น้ำใสๆ ไหลลงมา มันก็สิไล่น้ำขุ่นม้วนนี้ลงไป อาหารที่ลงไปในน้ำ ปลาก็กิน กบเพิ่นกินแต่อาหารใหม่อย่างเดียว ก็พากันหย่ำดินแหน่ หยังแหน่ เฮ็ดไปทั่วทีปก็ได้ นี่แหละครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับ